11 รีวิวขอแนะนำ Eucerin Dermopurifer ก่อนหน้านี้ก็ใช้โฟมหลายยี่ห้อ บางโฟมทำให้เป็นสิวผดเล็กๆ หรือไม่ก็เป็นสิวอักเสบไปเลย แต่มีเพื่อนแนะนำให้ใช้ Eucerin Dermopurifer รู้สึกว่าหน้าดีขึ้น สิวบริเวณใบหน้าเริ่มลดน้อยลงกว่าเดิม เพราะว่าเป็นเจลล้างหน้าทำความสะอาด ลดความมันส่วนเกิน ชำระเครื่องสำอาง สิ่งสกปรกอุดตัน ไม่ทำให้ผิวแห้งตึง ช่วยลดโอกาสการเกิดสิว รอยสิว ให้ผิวนูเนียนละเอียดใส รูขุมขนกระชับ ผ่านการพิสูจน์ผลจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณ เหมาะสำหรับผิวบอบบาง แพ้ง่าย ไม่ทำให้เกิดการอุดตัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้หน้าดูเนียนใส ลดความมันส่วนเกินบนใบหน้า อย่าลืมลองใช้ Eucerin Dermopurifer รับรองว่าใช้ดี ใช้เพลิน